ลูกกอล์ฟรุ่นไหนของ Titleist ที่นักกอล์ฟควรเลือกใช้ถ้าเราอยากจะเลือกลูก
ค่ะ
Titleist
อ๋อ
อย่างแรกก่อนกุ๊กใช้ Titleist อยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช้รุ่นไหนอยู่เอ่ย
โอวีวันเองค่ะแถว 3
Pro 1X แค่ 14 ช็อต แต่ 22 approach 36 putt จริงๆ เราได้จากกรีนมหาแท่น tee off ให้ความสำคัญมัน เริ่มต้นจาก half shot swing คือข้างกรีน แล้วก็ full swing ด้วย pitching ตามด้วยเหล็ก 7 แล้วต่อด้วย driver อย่างละ 3 ช็อต โปรแกรมนี้กับโปรแกรม weight fitting เรา collab กับ Trackman ดังนั้นคือถ้าคุณไม่ได้ใช้ Trackman มันจะ connect ไม่ได้ 2 ถ้าคุณตีใน indoor เรามีลูก RCT ซึ่งเป็นลูกที่ทำให้เกิดความแม่นยำในเรื่องของ spin ดังนั้นเวลาเช็คพวกนี้มันควรจะใช้ เขาก็บอกว่า บอลเรา
<laughs> เฮ้ยมันมีค่าบอกเลย
ถูกก็บอกว่าเราพูดถึง flight ball ต้องการที่แบบว่าเอ้ยไกลขึ้น เพราะบางทีเราตีมันอาจจะขาดระยะนิดหน่อย
ค่ะที่ดีสุดนี่คือ
ใช่
best fit
ใช่ใช่
โอ้โปรวันอ่ะดีจังเลยมีค่าบอกมา
ใช่ ใช่ เออถูกเรื่องการหยุดของลูกกอล์ฟอะมันดีอยู่แล้วทีนี้
ค่ะ อืม
มันก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ว่าอ๋อโอเค ลูกรุ่นต่อไปนะ left jab ลองคลิก view more
อ๋อ
ไปที่ left jab มันก็จะบอกว่าเฮ้ยโอเคมันช่วยลดแหละคล้ายๆกับ
อืม
Pro 1X แต่มันช่วยให้ spin ต่ำหน่อย แต่ feel มันจะ firm แต่ถ้าเกิดเราซีเรียสเรื่อง feeling ใช่ เดี๋ยวเราก็เอาลูกกอล์ฟไปสองรุ่นเปรียบเทียบกันทุกมีสิทธิ์ทดสอบตัว Pro 1นะ จริงๆมันอาจจะเพิ่ม distance
ค่ะ